สวัสดีค่ะ หนูนางสาวอินทิราสุขะ หนูจะมาสอนรำเพลงงามแสงเดือนค่ะ นำมือขวามาตั้งวงระดับศีรษะ นำมือข้างซ้ายมาจีบล่างตรงเอว จากนั้นทำการเลื่อนมือ โดยการปล่อยจีบข้างซ้ายเพื่อมาตั้งวงระดับศีรษะ ลากมือข้างขวาลงมาเพื่อทำการจีบแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการเลื่อนมือพร้อมเอียงศีรษะค่ะ ทำการเลื่อนมือพร้อมเอียงขวา แล้วกลับเอียงซ้ายแบบนี้เลย เราจะทำพร้อมกับการเลื่อนมือค่ะ ต่อไปเราจะทำการย่ำเท้าไปด้วย เริ่มจากการย่ำขวาก่อนค่ะ ย่ำขวา พร้อมเลื่อนมือ เปลี่ยนกับเอียงศีรษะไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปเราจะมาลองเข้าเพลงกันนะคะ
ท่าสอดสร้อยมาลา
เริ่มจากการตั้งท่า เพื่อรอเข้าเพลงกันนะคะ